อู้ ดอกบักใหญ่น้องเนี่ย สีนวลๆ อุกๆ เลย สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่องยูทูบ Tui In UK 4289 นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ เอ้า พ้อเห็ดหนังไก่น้อยแล้ว มาทางนี้พ่อพี่น้อง ป่า ป่าที่บ่เก็บก็อดบ่ได้พ่อพี่น้อง มันก็ดอกใหญ่แน่อยู่เนาะ หนังไก่น้อยเฒ่า <laughs> หนังไก่น้อยเฒ่า
Semi beard.
มาทางนี้พี่น้อง โอ้ เป็นเห็ดหนังไก่ใหญ่นี่ มาทางนี้ อีก ทางนี้อีกสอง ยาวไปแล้ว พูดเนี่ย ขายาวอยู่เด้อนะ โอเค นี่ทางนี้อีกจ้ะ กำลังสองดอกนี่ เก็บ นี่ขายาวดีอยู่ โอเค สิพ้อเห็ดหนังไก่ใหญ่บ่น้อ พ้อแต่ดอกน้อยนี่บ่น้อมัน มา มาค่ะพ่อพี่น้อง ยายเห็นแล้ว เห็ดหนังไก่ใหญ่ยายมาแล้วเด้อ พุ้นน่ะ มาเก็บนำกันเด้อ มา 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 โอเค อู้ ดอกบักใหญ่น้องเนี่ย สีนวลๆ อุกๆ เลย นั่น มันกอใหญ่เนาะ ดอกนี้ว่าพี่น้อง เดี๋ยวมันแตกเด้อตาฝรั่ง ระวัง <laughs> เสียงดึงขึ้นมาผวดๆ เลย
You've got to film it with the camera on
นั่น ได้กำใหญ่เติบพุ้นตัวนี้ เอ้า จัดการตาฝรั่ง คลีน ดอกมันสิเฒ่ากะทำความสะอาดจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง ตัดเชื้อมันไว้ ปีหน้าก็สิได้เกิดอีก น้ำหนามข้างล่างนั่นล่ะ เห็ดเม่น ขนเม่นเป็นขน เห็ดเม่น เห็ดหนังไก่ นี่เพิ่นพากันเอิ้นกันเนาะพ่อพี่น้อง แค่นี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง อย่าเบิ่งหลายเถาะ ทำความสะอาด เอา เก็บขึ้นมานั่น ดอกใหญ่ก็เอาหลายดอก เอานั่น เอา พอแล้วพ่อพี่น้อง เอาอีกแล้วนี่ โอ้ย แตกตำ โอ้ย ยายเฒ่าเก็บเห็ดเลย เอาอีกดอกหนึ่ง แล้วอีกละหมู่มัน พ่อพี่น้อง พี่ต่อนี่ เห็ดเป็นแตดำขาเหลือง <laughs> ดอกใหญ่เนาะ แต่อ่อนซ้อนมันดอกใหญ่ดีตรงนี้ เก็บจักหน่อยก่อน นี่ไม่กี่เหอะไหมแต่คะ ดอกนี่ เอ้า หมู่เดียวกันบ่มาทางนี้ ไปทางไหนอีกล่ะ เอา ทางนี้อีกพ่อพี่น้อง เอา เก็บ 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 ตาฝรั่ง เก็บเอา เอาสี่ห้าดอก ได้หลายเองล่ะ มาทางนี้อีก เห็ดหยังอีก เก็บตั๊ว โอ้ย ดอกพอดี บ่เฒ่าอันนี้ เก็บตั๊วยาย มาทางนี้อีกเนาะ เก็บต่อนั่นตั๊ว สายยาวมาแล้วพี่ หายากจักหน่อยนะพ่อพี่น้อง โอ้ย ยายเกือบเหยียบ แบบนี้ มาทางนี้ ตาฝรั่ง ดอกมันใหญ่ ยายเกือบเหยียบ มันสิเหลียวเบิ่งยากแหน่ แต่สีใบตอง สีใบไม้ สีเห็ด เหลืองใส่กันเลย งัดขึ้นมา มันกอหญ้า ไผเขาเอิ้นเห็ดหนังไก่ คือบ่เอิ้นเห็ดกอหญ้า <laughs> มักกินนำกอหญ้าแท้ โอ้ย เอาขึ้นมาเร็วๆ แน่ จกขึ้นมา จกยากแท้ เออ ใหญ่อยู่ สายนี่นะ อันนั้นมันน้อยอยู่ ยายก็บ่เอา อันนั้นมันใหญ่ ยายก็จั่งเอาเนาะ สายนี่ยาวพี่น้อง ไปทาง จะแฟนไปภาษาเนาะ โอ้ ไปทางพุ้นละ โอ้ ไปทางพุ้น ยายจะพาเก็บไปทางพุ้นละ เอา งัดขึ้นมา งัดทางนี้อีก เดี๋ยวยายเก็บเองดอก ตาฝรั่งย่างมานะ มันมีดอกน้อย ลาวสิเหยียบ ยังบ่เห็นอีหยังเลย ย่างกึบๆ ไปเลยเด้น่ะ มา มีหน่อไม้เยอะ ไปซอยได้ เทค
Those are bigger than that, those are smaller than those ones over there.
เก็บช้าๆ เก็บเองเนาะพี่น้อง บ่ทันใจ พาแต่เว้า ละ อย่าสู้เพิ่นหลาย เก็บเร็วๆ นะ แตกหมดแล้ว ถากออก มันก็อยู่ในไหน คือเอาขึ้นยากแท้ อยู่ฮากไม้บ่ ฮากไม้จองไว้ ก็เลยขึ้นออกยาก โอ้ย โอ้ ขามัน ไปละ อ๋อ นี่ โอ้ หมุนเอเล่เลย คุ้มจกออกมาเมื่อกี้พ่อพี่น้อง โอ้ย มาสายอีกแล้วมื้อนี้พ่อพี่น้อง กำลังเก็บเห็ดม่วนๆ ก็สิได้เวลากลับบ้านแล้ว โอ้ย มาทางนี้ เอาพี่น้อง อันนี้อีกค่ะพี่น้อง เนี่ย โตอันนั้นมันกิน เหลือตั้งแต่ขา กระรอกกระแตน่าจะกินเนาะพ่อพี่น้อง นี่ เห็นแต่ขา ปงงเป็นแงงอยู่นี่ นี่ ถืกกินไปหมดแล้วนี่ ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยว ยายก็เก็บทางนี้ก็ได้วะ ทางนี้มีอยู่ เนี่ย ออกมาจากตาฝรั่ง โอ้ย สายนี่ยาวเติบ ขนาดถืกโตกระรอกกระแตกินไปเลยเนี่ยนี่ มา ต่อทางนี้ นี่เป็นกองให้ตาฝรั่งตัด โอ้ย แตกแล้ว งัดขึ้นมาตาฝรั่ง ใต้หญ้านะ ตาฝรั่งบ่แม่นอันกระรอกกระแตกินดอกแล้ววะ โตทากกินแล้ววะ นะ ไปเก็บทางนี้ก่อน เก็บแบบฟ้าวพ่อพี่น้องเอ้ย ได้กะเวลาบ่หลาย มาสายอีกแล้ว มาสายอีกแล้ว มันก็ได้ อะไรอีก คลิปวิดีโอนี่ก็สิขอจบไว้แค่นี้เนาะค่ะพ่อพี่น้อง มันมืดแล้ว ยายสิได้แล่นออกจากป่าแล้ว สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ไผเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเด้อจ้า ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ยายเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ